สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพามาดูน้องเป็ดนะคะ วันนี้ หลังจาก ทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องเป็ดก็จะเดินเล่นนะคะทุกคน เขาจะมีความสุขมากเลยนะคะ เขาจะเดินเล่น ซึ่งด้านหลังเล้าเป็ดนะคะ ก็จะมี สระน้ำนะคะ มีหญ้าบริเวณด้านหลังนะคะ เขาจะมีประตูออกไปนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะออกไปแล้วก็ไปตากขน แล้วก็ไปทำอะไรกิจวัตรประจำวันของเขานะคะ เขาจะมีความสุขมากนะคะ นี่ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชมคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ ก็คือหัวแม่มือชี้ขึ้นนะคะ กดไลค์ เพื่อจะให้กำลังใจคนทำคลิป นะคะ เราจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ชมนะคะ ค่ะ หลังจากเดินเล่นมาทั้งวันแล้วนะคะ น้องเป็ดก็ได้ทานอาหารนะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วก็ง่วงนะคะ เขาทำอะไรนะคะ มาดูกันค่ะ เขากำลังเดินเข้า เล้าเป็ดนะคะ เพื่อที่จะได้พักผ่อน แล้วก็นอน ช่วงเวลากลางคืนนะคะ นี่ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ